สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโยคะสำหรับคนมือใหม่เช่นเรามาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็มายืดเส้นยืดสายกันก่อนนะคะ ทำตามได้เลยค่ะ ยกมือขึ้นประสานกันเอ็นซ้ายเอ็นขวา เอาที่เราสะดวกเลยนะคะ หลังจากที่เรายืดเส้นยืดสายกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเริ่มกันไปเลยนะคะ สำหรับท่านี้นะ กางขาออกแล้วก็มือประสานไปข้างหลัง ก้มหัวลงให้จดหัวเข่าเนี่ย ใครทำได้ก็ ก็จดได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ อ่าโยกแขนไปข้างหน้านะคะ มือซ้ายตั้งหัวเข่า แล้วสอดแขนลงด้านล่าง มืออีกข้างประสานไปด้านหลังค่ะ แล้วจับกันไว้ เสร็จแล้วสลับนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ มือสอดใต้ขาอีกข้างหนึ่ง อ้อมไปด้านหลัง แล้วก็จับกันไว้ค่ะ เงยหน้าขึ้นเพื่อให้มันตึงขึ้นนะคะ ให้เส้นตึง ท่าต่อไปนะคะ ตะแคงแล้วก็ทำเหมือนแพลงก์นะคะ ดูตามภาพเลยนะคะ มีขาด้าน ขาตั้งด้านหน้าแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ ยื่นไปข้างหลัง มือประสานด้านหลังท้ายทอยนะคะ ข้อศอกตั้งเลยค่ะ เสร็จแล้วก็สลับข้างนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ สลับข้างทำตามนั้นเลยนะคะ ถ้าใครไม่ทันนะคะ ก็สามารถที่จะหยุด แล้วก็ทำตามก่อนนะคะ หยุดวิดีโอก่อนแล้วก็ค่อยมาทำต่อ หรือจะดูจนจบก่อน หรือจะค่อยๆทำไปทีละท่าก็ได้นะคะ ท่านี้ก็ยืดสองขาออกไปข้างหน้าค่ะ ค่อยๆก้ม ให้หน้าผากแตะหัวเข่านะคะ เอาเท่าที่ไหวนะ ไม่ฝืนนะคะ อ่า ท่านี้ก็มือข้างหนึ่งยันตัวไปข้างหลัง แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็โล้ไปข้างหลังเลยค่ะ ยืดไปเยอะๆ ยืดขาออกไปให้เยอะๆ สลับข้างนะคะ ทำเหมือนเดิม ท่านี้ก็จะได้กำลังแขนนะคะ เป็นการพยุงตัวเรานะคะ วิดีโอชุดนี้นะคะ ไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะ แบบตัดต่อนิดเดียวเท่านั้นเอง เพื่อให้ทุกคนได้ทำตามอย่างช้าๆ คือพี่นันก็มือใหม่เหมือนกันนะ ไม่ได้เล่นแบบว่ามือโปรจากที่ไหนมา อันนี้เป็นแพลงด้านหลังนะคะ ท่านี้นะคะ พับขาขวา ขาซ้ายยื่นไปข้างหน้าค่ะ แล้วค่อยๆก้มลงค่ะ ให้หัวจดหัวเข่านะคะ เอาเท่าที่ไหวนะ ไม่ฝืนนะคะ จะได้ไม่บาดเจ็บนะคะ ส่วนท่านี้นะคะ คลานเข่าแล้วขาซ้ายยื่นไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นสูงๆค่ะ เสร็จแล้วมือขวาก็เอื้อมไปจับปลายเท้าแล้วก็เตะขึ้นสูงๆเลยค่ะ ยืดขายืดแขนนะคะ ท่านี้ ดึงให้แบบตึงๆเลย แล้วก็สลับข้างค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เตะขาขึ้นสูงๆ แล้วก็มือจับปลายเท้า ให้ตึงเลยค่ะ ได้กำลังแขนกำลังขาค่ะ ท่านี้ ต่อไปนะคะ ก้นโด่งนะคะ ก้นโด่ง แขนซ้ายสอดมาด้านหน้า บิดหัวไหล่อะค่ะ ท่านี้บิดหัวไหล่นะคะ แล้วก็สลับแขนขวา ก้นโด่งเหมือนเดิมนะคะ แขนขวาสอดไปอีกฝั่งหนึ่ง มืออ้อมมาจับลำตัวไว้ค่ะ อันนี้คลายกล้ามเนื้อก่อนนะคะ ก้มลงมือวางไว้แล้วก็อยู่นิ่งๆค่ะ ต่อไปเลยนะคะ นั่งพับขาค่ะ แล้วค่อยๆเอนหลังลงไป มือทั้งสองข้างวางข้างลำตัวนะคะ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง แล้วเราก็จะค่อยๆทำเป็นสะพานโค้ง ครึ่งตัวนะคะ สะพานโค้งครึ่งตัว โอเค ลงค่ะ ต่อไปนะคะ ยกขาขึ้นสูงเลยค่ะ ใช้มือทั้งสองข้างพยุงสะโพก พยายามทำลำตัวให้ตรงนะคะ แล้วก็โล้ขาลงมาตามนี้เลยค่ะ ก้นโด่งนะคะ แล้วก็เตะขาอีกข้างหนึ่งขึ้นค่ะ ขึ้นข้างเดียวนะคะ อีกข้างหนึ่งยังอยู่ข้างล่าง เตะขาขึ้นมา อ่า อีกขาข้างหนึ่งตามมาแล้วก็สลับกันนะคะ เตะสลับนะคะ โอเค แล้วลงค่ะ ต่อไปนะคะ สะพานโค้งเต็มตัวค่ะ ค่อยๆขึ้นนะคะ ถ้าใครขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไว้ค่อยๆฝึกไปนะคะ ไม่รีบค่ะ การทำโยคะ เล่นโยคะเนี่ยเราต้องทำเท่าที่ไหวนะคะ เราจะไม่มีการฝืน เพราะไม่งั้นจะทำให้เราบาดเจ็บได้นะคะ ยิ่งเราเป็นคนใหม่กล้ามเนื้อเราไม่เคยได้ยืดเลย เพราะฉะนั้นจะต้องใจเย็นมากๆ ส่วนท่านี้นะคะ ตั้งหัวเข่าขึ้น ขาซ้ายพับเข้ามา เตะใส่ตรงข้อพับนะคะ แล้วมืออีกข้างหนึ่งข้ามมา จับกันไว้ อ่า เสร็จแล้วสลับเลยค่ะ สลับข้างเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ พยายามโล้ไปข้างหน้าให้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะเจ็บตรงหัวเข่า ให้เนื้อตรงเลยหัวเข่าเข้าไปอะค่ะ รับน้ำหนักแทนนะคะ อ่า ปลายขามาเตะ เตะมาไว้ตรงที่ข้อพับนะคะ แล้วข้ามจับแบบนี้เลย ถ้าเมื่อกี้ก็จะได้แบบความตึงของแขนนะคะ ของแขนของขา อ่า ตั้งหัวเข่านะคะ แล้วก็มือสองข้างค่อยๆเอนไปข้างหลังและจับตรงปลายเท้าค่ะ ท่านี้ปลายเท้าราบนะคะ ถ้าใครไม่ไหวก็ตั้งปลายเท้าขึ้นมาได้ค่ะ ถ้ามือไม่ถึงนะคะ อ่า ส่วนท่านี้นะคะ เป็นท่าใหม่ที่วันนี้พี่นันก็เพิ่งได้ทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ดูตัวอย่างมาจากที่อื่นนะคะ คือเห็นเขาทำแล้วแบบอุ๊ยง่ายมากอะไรเงี้ย แต่เราลองทำแล้ว อืม ก็แบบฝืนนิดนึง แต่ก็พอได้นะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ ทำสลับข้างเหมือนกันค่ะอันนี้ มือดันขาข้างหนึ่งงอเข้ามาอีกข้างหนึ่ง มืออีกข้างหนึ่งเนี่ย เอื้อมไปจับขาด้านหลังค่ะ แล้วก็ทำตัวโค้งๆเงยหน้าขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พี่ พี่นันก็ทำไม่ค่อยจะไหว เมื่อกี้ก็เด้งออกหลุดเลยค่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวจะลองใหม่อีกรอบนึงนะคะ คนใหม่อย่างเราก็ต้องอดทนนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ พอได้ค่ะ พอได้ แต่ก็ตึงมากเลย โอเค คลายกล้ามเนื้อค่ะ ก้มลง วางมือ ไปข้างหน้าแล้วอยู่นิ่งๆสักครู่หนึ่งค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ขาซ้าย ยื่นมาข้างหน้าเลยค่ะ แล้วมือซ้ายลอดใต้ขาซ้ายนะคะ วางข้อศอกทั้งสองข้างลงไป แล้วก็ทำสลับข้างค่ะ ขาข้างหลังต้องตึงด้วยนะคะ พยายามขาข้างหลังอย่าให้มันงอนะคะ ให้ตึง คลายกล้ามเนื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ มือประสานข้างหลังแล้วยกขึ้นค่ะ โอเค คือทำทำไปก็นึกท่าไปด้วยนะคะ บางทีนึกไม่ออก อาจจะเห็นแบบ เอ๊ะ ช้าๆนิดนึง จะทำอะไรดี อันนี้นะคะ เหยียดขาขวาไปข้างหลัง ขาซ้ายเนี่ย พับเข้ามา แล้วก็เงยหน้าขึ้นค่ะ เอนตัวไปข้างหลัง ให้เยอะที่สุด มือขวา เอื้อมไปจับขานะคะ อ่ะ บิดตัวมา แล้วก็สลับข้างค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ขาอีกข้างหนึ่งเหยียดไปข้างหลังให้ตึงเลยค่ะ พยายามเหยียดขาให้ตรง ขาอีกข้างก็งอไว้ค่ะ เงยหน้าขึ้น อ่ะ อันนี้มือจับไปที่ขาด้านหลังก่อนนะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะบิดงอขาเข้ามาค่ะ แล้วก็มือประสานด้านหลัง มือจับกันให้ได้ จับไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ทำบ่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงเองค่ะ อันนี้แพลงค์นะคะ แพลงค์สักครู่หนึ่ง ต่อไปก็คือทวิตค่ะ ทวิตลำตัว บิดลงซ้ายทีขวาทีนะคะ สักประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะคะ อันนี้ได้หน้าท้อง กล้ามเนื้อหน้าท้อง ต่อไปนะคะ อ่า ฉีกขาออกค่ะ พยายามยืดขาให้ตรง ถ้าใครฉีกไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนใครที่ฉีกได้ ก็ค่อยๆก้มหัวลงไปตรงหัวเข่านะคะ สลับขาค่ะ สลับข้าง แล้วทำเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆฉีก ถ้าใครไม่ไหวอย่าฝืนนะคะ ฝืนไม่ได้เลยท่านี้ ถ้ากล้ามเนื้ออักเสบก็บาดเจ็บเลยค่ะ ก้มลงไปนะคะ อ่า ตอนนี้ยืนขึ้นมาค่ะ ยืนขึ้นค่ะ อันนี้ก็กำลังจะคิดอยู่ คิดอยู่นะเนี่ยว่ากำลังจะทำอะไร ท่าไหนดี โอเค ยืนขาเดียวค่ะ ยืนขาเดียว แล้วก็เตะ เตะขาขึ้นไปสูงๆค่ะ มืออีกข้างจับปลายเท้า อันนี้ต้องมีสมาธินิดนึงนะคะ ถึงจะยืนอยู่ได้ ไม่งั้นก็จะยืนไม่อยู่ ก็จะล้มค่ะ อ่า สลับขาอีกข้างหนึ่งค่ะ อันนี้เราเป็นการทดสอบการทรงตัวของเราด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของสมาธิด้วยค่ะ ใจต้องนิ่งนะคะ พี่นันเองก็ยังไม่ค่อยนิ่งนะคะ สังเกตว่าจะยังสั่นๆ ตัวยังสั่นๆอยู่ ไม่นิ่งค่ะ แต่นี่ก็คือการฝึกทำไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน ไม่ต้องเครียดว่า เอ้ย ทำไมฉันทำไม่ได้ ทำทุกวัน ทำบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็ทำเป็นค่ะ เราไม่แข่งกับใครนะคะ เราแข่งกับตัวเราเองยืนตรงแล้วค่อยๆก้มลงนะคะ หน้าผากจดหัวเข่าเลยค่ะ ถ้าใครทำได้ ถ้าไม่ได้ก็เอาเท่าที่ไหวนะคะ คือเราทำใหม่ๆมันตัวแข็งมันก็ลงยากอยู่ค่ะ แต่ไม่เป็นไร ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ต่อไปท่าต่อไปนี่คิดอยู่ว่า เอ๊ะ ยังไงดี พอทำแบบ อ้าว ไม่ใช่ อ้าว เปลี่ยน แบบนี้ไม่ใช่แล้ว ขึ้นผิดขาค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนท่านิดนึง มันต้องขาบนชี้ขึ้น อ๋อ ขาล่าง ขา ขาบนนี่มาเหยียบขาล่างนะคะ แขนตั้งขึ้น อันนี้ได้กำลังแขนกำลังขานะคะ ขาด้านล่างเนี่ยขนานกับพื้นนะคะ อย่าให้สะโพกติดพื้นนะคะ ต้องยกสะโพกขึ้น ตอนนี้ยังงอข้อศอกอยู่นะคะ อ่า ทีนี้ไม่งอข้อศอกแล้วนะคะ ตั้งแขนให้สุดเลยค่ะ แต่ทำเหมือนเดิมค่ะ สะโพกก็จะสูงขึ้นจากพื้น เมื่อกี้ยังสูงไม่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้สูงขึ้นนะคะ ทำตัวให้ตรงเลยค่ะ บาลานซ์ตัวให้สวยงาม ทำโยคะเราก็จะได้เรื่องของบุคลิกภาพด้วยนะคะ อันนี้สลับอีกข้างหนึ่งค่ะ ท่าเดิมนะคะ ไม่งอข้อศอกแขนตรงเลยค่ะ ทำตัวให้ขนานกับพื้น ขาอีกข้างหนึ่งเหยียบขาข้างที่เราขนานกับพื้นนะคะ ยกมือขึ้น ทิ้งไว้สักครู่ โอเคค่ะ อ่า ท่านี้พี่นันพยายามจะฉีกขานะคะ จะค่อยๆฉีกลง เราจะมี เอ่อ เราจะใช้มือทั้งสองข้างของเราช่วยพยุงนะคะ เวลาเห็นไหมคะ ลืมพยุงค่ะ เสียหลัก แต่ก็ใช้มือพยุงทันอยู่ค่ะ กางขาออกให้มากที่สุด แต่เอาเท่าที่ไหวนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆทำปูไต่ค่ะ เดินไปข้างหน้า ค่อยๆก้มศีรษะลงไปเลยนะคะ ใครลงถึงพื้นได้ลงได้เลย แต่ถ้าไม่ถึงเอาเท่าที่ไหวห้ามฝืน แรกๆพี่นันก็ลงไม่ถึงพื้นเลยนะคะ แรกๆลงไม่ถึงเลย จะแบบเจ็บตรงง่ามขาที่เราฉีกออกซ้ายขวาเนี่ยเจ็บเยอะมาก แต่อยากทำเป็นไง อยากทำได้ก็ทำทุกวัน ทำทุกวันฉีกทีละหน่อย ในที่สุดก็ลงได้นะคะอ่า ต่อไปค่ะ อ่า อันนี้บิด บิดลำตัวนะคะ บิดลำตัวมองไปข้างหลัง เข่างอข้างหนึ่ง มือค้ำไปที่หัวเข่า หัวเข่านะคะ มืออีกข้างหนึ่งอ้อมไปข้างหลังแล้วมาจับแขน ที่วางอยู่บนหัวเข่านะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ต้องพยายามบิดตัวแล้วก็ขาพยายามฉีกลงให้ต่ำที่สุด อันนี้คลายกล้ามเนื้อนะคะ อันนี้ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะอะไรต่อประมาณนั้น ยังไงเอ่ย อ๋อ กางขาออกนะคะ กางขาออกพอประมาณ แล้วก้มหัวลงไปค่ะ มือลอดขาไปด้านหลังเลยค่ะ เอาศีรษะตั้งพื้นเลยนะคะ ใครตั้งถึงตั้งเลยนะคะ ลอดไปข้างหลังเลย มือ มือยื่นไปข้างหลังเลยค่ะ โอเค ขึ้นค่ะ อืม อันนี้เอามือทั้งสองข้างนะคะ มาวางทับกัน ขัดกันไว้เลยค่ะ ดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ถ้าใครมีอาการไหล่ติดเนี่ย ขัดไม่ได้แน่นอน ท่านี้นะคะ แต่แก้ จะช่วยแก้เรื่องไหล่ติดด้วยนะคะ ตัวนี้ ค่อยๆทำนะคะ แต่ก่อนพี่นันก็ไหล่ติดนะคะ ถอดเสื้อผ้าไม่ได้เลย แต่พอเรามาเล่นโยคะ อยู่ๆวันหนึ่ง อ้าว รู้สึกว่าเราแบบ เอ้ย เราไม่เจ็บไหล่แล้วอะ มันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตัวเลยค่ะ อ่ะ อันนี้เหยียดขาออกไปข้างหนึ่ง แล้วก็เอนไปข้างหลัง มือก็โล้ไปข้างหลังด้วยกันค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็มืออีกข้างก็จับตรงปลายเท้าข้างที่เราเหยียดออกนะคะ แล้วก็โล้ไปด้านซ้าย อ่า สลับข้างค่ะ ทำเหมือนเดิม โยคะเบื้องต้นนะคะ สำหรับคนมือใหม่ๆเลย อย่างพี่นันเนี่ยก็ถือว่ามือใหม่นะคะ แต่อาจจะเล่นมานาน สักประมาณหลายเดือนอยู่ แต่ว่า ยังถือว่าไม่สามารถทำ advance ได้นะคะ ยังฝึกไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้ไปเรียนด้วยค่ะ ก็เลยจะไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรในการยืดต่างๆ ดูอาศัยดูตาม YouTube นะคะ หรือไม่ก็ตามเพจ แล้วก็มาค่อยๆฝึกเอง แต่ว่าก่อนนั้นจะมี อ่า วันเสาร์วันอาทิตย์ที่หมู่บ้านเขาก็จะมีสอน ก็ไปเรียนวันเสาร์วันอาทิตย์ทีละหนึ่งชั่วโมง อันนั้นฟรีนะคะ หลังจากนั้นโครงการยุบไปแล้วก็มาฝึกต่อด้วยตัวเองค่ะ อันนี้จะยากนิดนึงนะคะ ท่านี้ยากนิดนึง แต่ว่าพอเส้นเรายืดออกได้เยอะๆ ในที่สุดเราก็ทำได้ค่ะ อันนี้นะคะ ประคองขาพาดบนหัวไหล่ให้ได้ แล้วก็ดันขึ้นเลยค่ะ เอา เอาให้ถนัดก่อนแล้วค่อยขึ้นนะคะ จับให้ จับให้แน่นเลยนะคะ เห็นไหมคะ อาจจะยากนิดนึงท่านี้ แต่พอเราเส้นเรายืดออกนะคะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นได้ค่ะคลายกล้ามเนื้อค่ะ โอเค ค่อยๆก้มนะคะ ท่านี้ค่อยๆก้ม อ่า ต่อไป อ่า จับขาขึ้น ชี้ขึ้นไปบนฟ้าเลยค่ะ ฉีกให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เจ็บนิดนึง แต่ว่าพอเราทำได้มันก็จะแบบง่ายแล้วสลับข้างนะคะ อ่า ยืดขึ้นไปเลย มือจับไว้ ดึง แล้วก็ถีบขึ้นไปเลยค่ะโอเค เสร็จแล้วก็นั่งนะคะ ขาขวาทับขาซ้ายเหมือนนั่งขัดสมาธินะคะ มือเอื้อมไปด้านหลังจับปลายเท้า แล้วก็สลับข้างเหมือนกันค่ะ เหมือนเดิมเลย การยืดเส้นกับการเล่นโยคะนะคะ จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาเรา อา อายุมากขึ้นนะคะ กล้ามเนื้ออะไรต่างๆ เราจะตึง เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ เราก็ค่อยๆยืดเส้นเอานะคะ บุคลิกภาพเราก็จะดีด้วย นี่นะคะ จบแล้วนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ